สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านก็พบกันอีกแล้วนะครับทาง YouTube Channel กินกับแก๊ปนะครับ ซีรีส์ตกปลามาทำกินนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่หมายนะครับ แม่น้ำป่าสักนะครับลพบุรีครับ เผอิญว่ามาธุระแถวนี้นะครับ ผ่านมานะครับเลยแวะตกสักพักนะครับ มีเวลาไม่มากนะครับ เหยื่อที่เราใช้ตกวันนี้นะครับก็เป็นรำขนมปังไผ่เขียวนะครับธรรมดานะครับ แค่นั้นเอง ครับผมจะเกี่ยวด้วยนะครับมันหมูหมักน้ำแดงนะครับแทนเม็ดโฟม รอรุ้นผลงานนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ หมายก็จะประมาณนี้นะครับ แม่น้ำป่าสักนะครับ ตัวแรกได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆกับการเปิดหมายใหม่นะครับ วันนี้มาไกลมาตกถึง ลพบุรีเลยนะครับ ตัวแรกนะครับปลาตะกกนะครับ ก็ถือว่ามาเปิดหมายใหม่ครั้งแรกมาตกก็โอเคนะครับ ได้เห็นตัวก็ดีใจครับ มันหมูนะครับหมักน้ำแดงนะครับ ใช้เกี่ยวแทนเม็ดโฟมนะครับ นี่ไปกับเหยื่อที่เราปั้นนะครับ ได้ปลากระมังอีกหนึ่งตัวครับ ได้กระมังแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ เขามารับแล้ว พี่ยี่มารับกลับแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับว่าได้กี่ตัว สำหรับหมายใหม่ที่เรามาตกนะครับไม่เคยมา
หมายใหม่
นอนแองแมงนะครับ ได้ปลาตะโกก หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลากระมังนะครับ ไซส์สามนิ้วนะสองตัว ผลงานวันนี้ได้สามตัวนะครับถือว่าไม่แห้วนะครับ สำหรับหมายที่เราไม่เคยมาตกแล้วลองมาตกดู กับเวลา ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับชื่นใจ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่องกินกับแก๊ปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมีคนตกนะฮะ